จะโล่ง
ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้าก็เลยพา ดูวิวสองข้างทางจ้ะในถนนเส้นสาย304จ้ะ ก็สร้างเป็นสี่เลนความเจริญเข้าถึงและบ้านป้า แต่ยังไม่เซ็ตดีหรอกจ้ะ ป้าก็เลยมาอัปเดตให้ดู นี่ก็คือแผนกนี้เขาเสร็จก็ต้องรออีกแผนกหนึ่งมาราดยางจ้ะ
ลาดยางนี่จะลงซีแพค
ก็ต้องคอย
เอายางเอาลาดยางลงนี่ก็ใส่บ่นานเด้เดี๋ยวก็ไปลุ้มเป็นบอคือเก่า
ก็เขาก็ทำกันยังสั้นแหละตามประเพณีทำนบธรรมเนียมแต่นานมา
โอ้ย
เขาต้องเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดทุกปีปีละครึ่งหัน
งบประมาณมาทุกปีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเห็นมันดีเนี่ยบ่ได้บ่ เอาซีแพคมาลงเทื่อเดียว
บรรยากาศขอรายงานสภาพอากาศอย่างไม่เป็นทางการที่บ้านป้าร้อนถึงร้อนมากร้อนแล้วก็
เป็นทางหลวง ติดไปหนามันเด้งหนึ่ง
นิดอยู่1 นาทีทีนึงก็จะดัง เขาต้องร้องดำเด้ ได้เวลาเขาก็ร้อง
มีเสียงลม
โอ้เคอรี่วาซาน
มีเสียงลม อันคือจังส่งฝนสิตกกับบ่ตก
บอพออากาศพออบอะ
อู้ยกดเด็กสวยๆ
อบกล้วยอบ อะไรนี่ดีอยู่แป๊บเดียวสุก
คนที่สุกก่อน
โอ้ยคนก็บ่ไหว
คนเมฆสวยคือ
เนี่ยข้างหน้านี่ก็สวยเมฆ ฟ้ายังฟ้าอยู่จ้ะฟ้ายังเป็นฟ้าอยู่ <sighs> ก็ส่งกำลังใจไปกับสายลมเนาะจ้ะ เราจะก้าวข้าม
เสียงแดดบ่มีลม
วิกฤต ไปด้วยกันจ้ะ ปลอบใจทั้งตัวเองและเพื่อนๆจ้ะ เพื่อเป็นมิ่งเป็นขวัญ โอ้ฟ้ายังฟ้าอยู่
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ทั่วโลก
ใต้ฟ้าเดียวกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆทุกคน
ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเป็นขวัญและกำลังใจ
เป็นมิ่งเป็นขวัญกำลังใจให้ป้าๆจ้ะ
ให้กับช่องอู้หนุนสวยถ้าไป จับภาพตรงนั้นจะพาปีนเขาอีกก็ไม่ไหว
พอพีนแล้วเดี๋ยวผู้คนจะชมโพด ก็ช่วงนี้บางอย่างก็ที่ป้าไปเห็นที่เดิมๆอยู่เบิ้งก็ไม่ต้องหึงหวยจ้ะเพราะว่าไปทางไหนมาทางไหนไม่ค่อยได้จ้ะช่วงนี้
ให้จะพาชมธรรมชาติสองข้างทาง
ปี นี่แหละมีต้นผักหวานต้นปง มีทุกต้นนะจ๊ะ
มีเห็ด
เฮ็ดบะลูหมองมีมาทุกอย่างอ่ะแหละ
แต่ว่าท่านเขาหรอก จะโล่ง
ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้าก็เลยพา ดูวิวสองข้างทางจ้ะในถนนเส้นสาย304จ้ะ ก็สร้างเป็นสี่เลนความเจริญเข้าถึงและบ้านป้า แต่ยังไม่เซ็ตดีหรอกจ้ะ ป้าก็เลยมาอัปเดตให้ดู นี่ก็คือแผนกนี้เขาเสร็จก็ต้องรออีกแผนกหนึ่งมาราดยางจ้ะ
ลาดยางนี่จะลงสีแผก
ก็ต้องคอย
เอายางเอาลาดยางลงนี่ก็ใส่บ่นานเด้เดี๋ยวก็เป็นหลุมเป็นบ่อคือเก่า
ก็เขาก็ทำกันยังสั้นแหละตามประเพณีทำนบธรรมเนียมแต่นานมา
โอ้ย
เขาต้องเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดทุกปีปีละครึ่งหัน
งบประมาณมาทุกปีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเฮ็ดให้มันดีเนี่ยบ่ได้บ่ เอาซีแพ็คมาลงเทื่อเดียว
บรรยากาศขอรายงานสภาพอากาศอย่างไม่เป็นทางการที่บ้านป้าร้อนถึงร้อนมากร้อนแล้วก็
เป็นทางหลวง ติดไปหนามันเด้งดึง
นิดอยู่1 นาทีทีนึงก็จะดัง เขาต้องร้องนำเด้ ได้เวลาเขาก็ร้อง
มีเสียงลม
โอ้เคอรี่วาซาน
มีเสียงลม อันคือจังส่งฝนสิตกกับบ่ตก
บอพออากาศพออบอะ
อู้ยเกิดเบรกสวยๆ
อบกล้วยอบ อะไรนี่ดีอยู่แป๊บเดียวสุก
คนที่สุกก่อน
โอ้ยคนก็บ่ไหว
คนเมฆสวยคือที่เรียนเขาเป็นท้าย
เนี่ยข้างหน้านี่ก็สวยเมฆ ฟ้ายังฟ้าอยู่จ้ะฟ้ายังเป็นฟ้าอยู่ <sighs> ก็ส่งกำลังใจไปกับสายลมเนาะจ้ะ เราจะก้าวข้าม
แสงแดดบ่มีลม
วิกฤต ไปด้วยกันจ้ะ ปลอบใจทั้งตัวเองและเพื่อนๆจ้ะ เพื่อเป็นมิ่งเป็นขวัญ โอ้ฟ้ายังฟ้าอยู่
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ทั่วโลก
ใต้ฟ้าเดียวกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆทุกคน
ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเป็นขวัญและกำลังใจ
เป็นมิ่งเป็นขวัญกำลังใจให้ป้าๆจ้ะ
ให้กับช่องอู้หนุนสวยเข้าไป จับภาพตรงนั้นจะพาปีนเขาอีกก็ไม่ไหว
พอปีนแล้วเดี๋ยวผู้คนจะชมโพน ก็ช่วงนี้บางอย่างก็ที่ป้าไปเห็นที่เดิมๆอยู่เบิ้งก็ไม่ต้องหึงหวยจ้ะเพราะว่าไปทางไหนมาทางไหนไม่ค่อยได้จ้ะช่วงนี้
ให้จะพาชมธรรมชาติสองข้างทาง
ปี นี่แหละมีต้นผักหวานต้นปง มีทุกต้นนะจ๊ะ
มีเห็ด
เฮ็ดบะลูหมองมีมาทุกอย่างอ่ะแหละ
เดี๋ยวพระท่านเขาดอก จะโล่ง
ก็สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ป้าก็เลยพา ดูวิวสองข้างทางจ้ะในถนนเส้นสาย304จ้ะ ก็สร้างเป็นสี่เลนความเจริญเข้าถึงและบ้านป้า แต่ยังไม่เซ็ตดีหรอกจ้ะ ป้าก็เลยมาอัปเดตให้ดู นี่ก็คือแผนกนี้เขาเสร็จก็ต้องรออีกแผนกหนึ่งมาราดยางจ้ะ
ลาดยางหรือจะลงซีแพค
ก็ต้องคอย
เอายางเอาลาดยางลงนี่ก็ใส่บ่นานเด้เดี๋ยวก็เป็นหลุมเป็นบ่อคือเก่า
ก็เขาก็ทำกันจังสั้นแหละตามประเพณีทำนบธรรมเนียมแต่นานมา
โอ้ย
เขาต้องเฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดทุกปีปีละครึ่งหัน
งบประมาณมาทุกปีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเห็นมันดีเนี่ยบ่ได้บ่ เอาซีแพคมาลงเทื่อเดียว
บรรยากาศขอรายงานสภาพอากาศอย่างไม่เป็นทางการที่บ้านป้าร้อนถึงร้อนมากร้อนแล้วก็
เป็นทางหลวง ติดไปหนามันเด้งหนึ่ง
นิดอยู่1 นาทีทีนึงก็จะดัง เขาต้องร้องนำเด้ ได้เวลาเขาก็ร้อง
มีเสียงลม
โอ้เคอรี่วาซาน
มีเสียงลม อันคือจังส่งฝนสิตกกับบโต
บอพออากาศพออบอะ
อู้ยกดเด็กช่วยสวย
อบกล้วยอบ อะไรนี่ดีอยู่แป๊บเดียวสุก
คนที่สุกร
โอ้ยคนก็บ่ไหว
โอ้ยเมฆสวยที่นี่ เป็นฟ้า
เนี่ยข้างหน้านี่ก็สวยเมฆฟ้ายังฟ้าอยู่จ้ะฟ้ายังเป็นฟ้าอยู่ <sighs> ก็ส่งกำลังใจไปกับสายลมเนาะจ้ะ เราจะก้าวข้าม
แสงแดดบ่มีลม
วิกฤต ไปด้วยกันจ้ะ ปลอบใจทั้งตัวเองและเพื่อนๆจ้ะ เพื่อเป็นมิ่งเป็นขวัญ โอ้ฟ้ายังฟ้าอยู่
ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ทั่วโลก
ใต้ฟ้าเดียวกันนี่แหละจ้ะเพื่อนๆทุกคน
ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเป็นขวัญและกำลังใจ
เป็นมิ่งเป็นขวัญกำลังใจให้ป้าๆจ้ะ
ให้กับช่องอู้หนุนสวยเข้าไป จับภาพตรงนั้นจะพาปีนเขาอีกก็ไม่ไหว
ป้าปีนแล้วเดี๋ยวผู้คนจะชมโพน ก็ช่วงนี้บางอย่างก็ที่ป้าไปเห็นที่เดิมๆอยู่เบิ้งก็ไม่ต้องหึงหวยจ้ะเพราะว่าไปทางไหนมาทางไหนไม่ค่อยได้จ้ะช่วงนี้
ให้จะพาชมธรรมชาติสองข้างทาง
ปี นี่แหละมีต้นผักหวานต้นปง มีทุกต้นนะจ๊ะ
นี่
เฮ็ดบะลูหมองมีมาทุกอย่างอ่ะแหละ
เดี๋ยวมาท่านเขาหรอก